วิธีเช็คนะครับว่าใครเข้ามาส่องเฟซเราบ่อย เข้ามาดูเฟซเราบ่อยๆนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ เข้า Facebook ของเราเลยนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่โพสต์นะครับ ไปที่โพสต์ของเรานะครับ นะครับ ให้เราไปที่เนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าถูกใจอยู่ไหมครับ มันจะจำนวนครั้งที่ถูกใจนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยเนี่ยครับ แล้วด้านบนสุดนะครับ กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นรายชื่อขึ้นมานะครับ ว่าใครกดถูกใจเราบ้างนะครับ ครับ คนที่ขึ้นมาลำดับแรกๆนะครับ ก็จะเป็นคนที่เข้ามาดูนะ Facebook ของเราบ่อยๆนะครับนะ เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ หลายๆโพสต์นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีรายชื่อเนี่ยขึ้นมานะครับ คนที่ถูกใจเราขึ้นมานะครับ เนี่ยรวมถึงคนที่ไม่เป็นเพื่อนแล้วกดถูกใจโพสต์เราด้วยนะครับ เราก็จะเห็นขึ้นมานะครับ เราสามารถไล่เช็คได้เลยนะครับ ว่าใครกดถูกใจบ้างนะครับ มีทั้งถูกใจทั้งคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครที่กดถูกใจของเราบ่อยๆ ก็แสดงว่าเขาเข้ามาดูเฟซเราบ่อยนั่นเองนะครับ เราสามารถเข้าไปไล่เช็คนะได้เลยนะครับ ก็จะมีรายชื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยลองไปเช็คดูนะครับนะ ไล่เช็คดูแต่ละโพสต์นะครับ ก็จะมีนะครับ คนทั้งคอมเมนต์ทั้งแชร์นะครับ แสดงความรู้สึกนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าใครเข้ามาส่องเฟซเราบ้างนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ อยากเช็คว่าใครส่องเฟซเราบ่อยนะครับ